Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ วันนี้เฮียพามาเดินตลาดตอกหม้อ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียพามาเดิน ตลาดตอกหม้อนะ ตลาดเนี่ย เมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเฮีย พาลูกมาส่งเรียนแถวนี้ก็จะแวะมาเดินบ่อยตอนเช้าๆเราก็ จะมาหาที่จอดรถแล้วก็แวะเข้ามากินอาหารกัน ตอนตลาดนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่บอกให้เลยว่าโอ้โหของกินของใช้เยอะมาก โอเคนะเดี๋ยวเฮียพาเดินเข้าไปดู ตลาดตอกหม้อนี้ เราสามารถเข้าได้หลายทางนะฮะ จากหลังกระทรวงมหาดไทยก็เข้าได้ ตรงที่เฮียเข้ามาตรงเนี้ย ถัดจากโรงเรียน ราชบพิตร นะฮะ ชื่อซอยเทสานะฮะ มาเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน นะฮะตลาดจะมีทางเข้าได้3ทาง ก็ในตัวตลาด เป็นส่วนเฉพาะตอนเช้านะฮะ ว่าช่วงสายๆก็ จะเลิกกันละ ดังนั้นมาเดินตลาดนี้ก็ต้องมาตอนเช้านะฮะ
สวัสดีค่ะ ชิ้นหมูจ้าแวะซื้อกันก่อนนะจ๊ะ
โรงเฮียจะแยกไปทางซ้ายก่อนนะฮะเพราะว่า เราเข้ามาทางอีกด้าน ซอยเล็กๆนะฮะแต่ของเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เฮียจะแวะไปกินข้าวแกงร้านหนึ่ง ที่ เมื่อก่อนเฮียมาส่งลูกตอนเช้าๆเฮียก็จะแวะมากิน โอ้โหนี่แคบหมูทอดกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะ เดินมาด้านหลังนี่ เป็นกระทรวงมหาดไทยนะฮะ นี่เดินเข้ามา เจอ สับรถนะฮะ ก็ไปซี หนังรถ ยังไงไปดี ซอยนี้เป็นของอร่อยนะฮะ ร้านนี้ก็เป็นข้าวแกงออกสไตล์จีนหน่อย มากินกัน ร้านนี้ ถ้าตอน เฮียมาส่งลูกเรียนแถวเนี้ยเฮียก็ เช้าๆจะแวะมากินก่อนเข้าเรียน วันนี้เฮียสั่งแกงเขียวหวาน หมูทอดและผัดผักนะฮะ ที่ชอบตรงเนี้ยจะชอบเขียวหวานปลากาย อดใจไม่ได้ขอกินก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดิน ชุมชนตรงเนี้ยเป็นชุมชนเก่าแก่นะ ถ้าคนที่ค้าขายอยู่ในซอยเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ นี่ที่แบบเช้านะ มานี่ยังไม่7 โมงเลย เดี๋ยวสายๆเขาเก็บกันหมดแล้ว ไฟโล่งๆ ข้าวแกงที่นี่ก็จะออกเป็นสไตล์แบบ จีนๆหน่อย หมูทอด โอเคเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวไปเดินกันต่อ ไปให้กินนี้ข้าวแกงชื่อร้านเจดีนะฮะ ไม่มีป้ายนะฮะ ถ้านับจากเราเข้าจากหลังกระทรวงมหาดไทยมาก็ ร้านขวามือร้านแรก นี้เรามาเลี้ยวซ้ายนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินเข้าไปมันเป็นทางสามแยกอะ แล้วเราก็ต้อง เดินไปแยกกันก่อนแล้วก็ย้อนกลับมา มีร้านขนมไข่ยิ้มด้วยฮะเขาโอจะแปลกดี อันนี้เป็นร้าน แกงนะฮะ เป็นร้านลูกชิ้นปลากาย ทำสดตรงนี้เลยนะฮะ ก็ สายข้าวแกง
ใส่
จะเป็นแบบ แกงไทยแกงจีน แกงโบราณ ซอยนี้ไม่ผิดหวังนะครับ
เอาหมกมาเลยจ้าเดี๋ยวปลาน้ำดอกไม้ลอยแรงพริกแกงใต้จ้า ร้อยเจ้าเลย
ถึงอาหารทะเลแล้ว ซอยนี้เฮียว่าไม่แพ้ใคร เพราะว่าถ้าหาเนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆแบบแล่ให้เลยอย่างเงี้ย ก็ในซอยนี้มี หาได้ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อปลาตัวใหญ่ๆปลาทะเลเนี่ย ราคาค่อนข้างจะสูง เป็นร้านอาหารเหนือนะฮะ เป็นอาหารเหนือของคนลำปางนะฮะ ลำปางแท้ๆ น่ากินนะฮะ ร้านปลาสลิดก็มี กรอบนะฮะ อันนี้คล้ายๆเยาวราชนะกรอบกรอบลักษณะคล้ายๆอย่างที่บอก ซอยนี้ถ้าอาหารทะเล ไม่เป็นรองใคร นะฮะ แซลมอน เป็นตัวตัวเลยนะฮะ แลกกันสดตรงนี้เลย ตัวใหญ่มาก หาได้ไม่เยอะนะฮะปลาตัวใหญ่ๆขนาด โอ้ ตัวยาวเป็นศอก นี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ ของหมูนะฮะ ว่าที่นี่อาหารทะเลไม่เป็นรองใคร ตรงนี้ก็เป็นอีกแยกหนึ่งนะฮะเข้าได้ เราจะเดินตรงไปสุดนู่นเลย นี่ปลาดาบนะฮะ ก็ตามตลาดสดทั่วไปก็หาไม่ค่อยมีแล้วนะ ปลาจอด ที่บอกร้านนี้ ขายปลาที่แล่เป็นชิ้น หลายคนแยกไม่ออกนะฮะระหว่างกุ้งขาวกับกุ้งแชบ๊วย แชบ๊วยนะฮะ ร้านนี้ขายปลาทอด ตั้งแต่ปลากระพง ปลาอินทรีนะฮะ ชิ้นใหญ่ๆเลย
ชิ้นใหญ่ๆสวยกับแม่ค้าอีกนะคะ
หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เป็นเนื้อ ก็100 เดียว อันนี้เป็นข้าวแกงลักษณะสไตล์จีนที่ทอดอยู่นี่ก็คือ หมูแผ่นนะฮะ นะฮะตลาดนี้ ถือว่าพรีเมียมนะแล้วก็ ไฮโซในระดับหนึ่งเนี่ย เพราะว่าของที่ขายที่นี่ก็ไม่ใช่ตลาดธรรมดา
อะไรครับ
เนื้อปูเนี่ย
มะม่วงมีหลายอย่างนะครับคุณ
โลนึงเป็นพัน
จ้าจ้าจ้าอย่าลืม
ก็ที่นี่มีขายนะฮะ ขายมาเก่าแก่นมนานด้วย
อะไรดี
แสดงว่าลูกค้าแถวนี้ก็
ไส้เค็ม
ค่อนข้างมีเงินนะฮะ
8 บาท2 15
เดินมาเจอหมูแดง
อันนี้
โอ้โหอาม่ายืน
ไส้กล้วย
พันอยู่นะตรงนี้สดๆ
ไส้กล้วยถั่วดำ จ้ะ
ที่บอก ข้าวแกงที่เนี่ยมีหลากหลายสไตล์ แล้วก็ที่มีไม่แพ้กันเลยก็คือสไตล์แบบจีนนะฮะ
ออกรายการอะไร
เฮียพาไปกิน
อ๋อพาไปกิน นี่ข้าวต้มชีวจิตนะคะ
นี่เป็นเจนะ
เป็นเจ
อันนี้เป็นร้านเจเป็นร้านเจ
มีไม่เจก็มีหมูหวานเนี่ยที่ไม่เจ
มีหมูหวานอย่างเดียวไม่เจนอกนั้นเจหมด
หมูหวานกับข้าวโพด นี่ก็ต้มชีวจิตไว้พอ
ข้าวต้มชีวจิต
อ๋อ เขาแนะนำว่าเป็นข้าวต้ม
อ้าวดีค่ะ
ชีวจิตนะฮะ
เอาสามพาไปกิน
ก็เป็นแบบธัญพืชอะไรหลายหลากนะฮะอยู่ในตอนนี้
ค่ะ กล้วยมี สองที่
ยากิโซบะนะฮะ โอเคเนาะ วันนี้พาไปเดินตอกหม้อก็ เดินรอบเลย ตอนนี้ก็เดินเลยมาถึงตรงเสาชิงช้าแล้ว ก็เฮียมาขอจบคลิปตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย